อ่าสวัสดีครับผมพบผมนะครับผมในการ G Center นะครับ แล้วก็อยู่กับช่วงใหม่ของช่องของผมนะครับผมชื่อช่วงมีอะไรก็ Review นะครับผมมีอะไรก็ Review นั่นแหละ นะวันนี้คลิปประเดิมคลิปแรกที่มาเราจะมา Review ก็คือไมค์เอ้ยไม่ใช่ไมค์หูฟังผม ซึ่งหูฟังผมนี่ซื้อมาราคาราคาสองร้อยสี่สิบบาท อย่าหาว่าโฆษณาเลย โอเคนะครับผมนี่ตัวนี้ เห็นไหมเห็นไหมโอเค เห็นนะครับผม ซึ่งยี่ห้อนี่โอโล ovleng นะครับผม ใช่ป่ะ ovleng โอเค มาดูกล่องกันก่อนค่อยดูที่ตัวด้านในมันนะครับผม กล่องก็คือกล่องตอนแรกก็คือมาดูด้านหน้าตรงนี้ ตรงอักษรยี่ห้อเนี่ยนะครับผม มันจะเป็นตัวนูนทั้งหมดตัวนูนนะครับ แล้วก็ ผมซื้อมาแบบ เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะครับผม ซึ่งซึ่งมันไม่ต่างจาก เอ็กซ์ แปด เท่าไหร่ผมก็เลย ซื้อ เอ็กซ์ สิบเอ็ด ดีกว่าดูแบบว่ามันเยอะดีเนาะ มันเป็นตัวนูนนะครับ ส่วนคำตรงนี้ว่า Stereo Headphone นะครับผม ตรงนี้มันจะเป็นตัวตัวเขาเรียกว่าอะไรวะ ตัว ไม่ใช่ตัวหนานะครับ เป็นจุดเดียวที่ไม่ใช่ตัวหนา ตรงด้านหน้าตรงนี้นะ แล้วก็ส่วนรูปก็ ก็ตามครับ ตามนี้ครับ แล้วก็ส่วนด้านข้างตรงนี้ มันอธิบาย อธิบาย อธิบายว่าอะไรวะ อ๋อมาอธิบายว่า นี่ใช้มีเสียงใช้เสียงเท่าไหร่ ใช้ยิดเคมีโอห์มด้วยสามสองโอห์ม กูเพิ่งเรียนมาเนี่ย กูลืมครูคืนครูหมดยังเนี่ย ยังนะครับ โอเค แล้วส่วนด้านหลังครับตรงนี้ ด้านหลังก็มันจะบอกว่าเราซื้อ สีไหนมานะครับ ผมซื้อสีดำมา แล้วก็ด้านในเป็นสีแดง ตรงอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับผม ได้เป็นสีแดง ก็ไม่มีอะไรตรงกล่อง ตรงนี้แหละ โอเคครับ ก็เอาออกไปเลย แล้วก็มาดูด้านใน เอาเอาผิดด้าน <laughs> นะครับผม นี่ด้านใน ตัวเป็นตัวนูนทั้งหมดนะครับผม ตั้งแต่ Stereo Headphone เอ็กซ์ สิบเอ็ด O ovleng R ลิขสิทธิ์นะ ก็ตัวนูนทั้งหมดเลย แล้วก็เวลาจะเปิดก็ต้องเปิดอย่างนี้ เปิดขึ้นมางัด งัดตรงนี้ขึ้นมา ไหวไหวไหวเปิดอย่างนี้นะครับผม มาอย่างนี้ เหมือนกล่องพิซซ่า แต่ว่าผมไม่ชอบจุดหนึ่งด้านในครับ เพราะว่าด้านในเป็นอย่างนี้ นี่ มันจะเป็นแบบว่าเป็นคนเต้นหาเหวอะไรก็ไม่รู้ เอาแล้วก็สองสองอันนี้ก็เอาไว้ใส่ตรงหูฟังนะครับผม แล้วก็ มาดูตรงหูฟังกันเลย ที่จริงอ่ะผม Review ไปแล้วรอบนึง แต่ว่าไมค์มันไม่ติดนะครับผมไม่รู้ว่าครั้งนี้จะติดหรือเปล่า โอเค นี่คือตัวหูฟังนะครับผม ovleng นะครับผม อาริกสิทธิ์ ซึ่งจากดีไซน์แล้วครับผมดูตรงแรกกันเลยคือมันสามารถดึงเข้าดึงออกได้นะครับผมสองข้างเลย เหมือนหูฟังทั่วไป แล้วก็หูฟังนี้มันก็สามารถ เออเขาเรียกว่าอะไรวะ พับได้ พับได้ นี่พับอย่างนี้ อ่า แล้วก็พับขึ้นมาอย่างนี้ อ่า พับได้ครับผม จะด้านไหนพับก่อนขึ้น ขึ้นก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่กำลังศรัทธานะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ โอเค เอาไว้พับเก็บไว้ที่แบบเล็กๆได้ แล้วก็ส่วนไมค์นะครับผม ไมค์จะเป็น ไมค์อยู่ข้างนี้ โอเค ไมค์ก็จะ อยู่บริเวณปากแถวๆปากพอดีก็ นับว่าโอเคครับ ไมค์ไม่ใช่เป็นไมค์แบบว่าเป็นพลาสติกห่อหุ้มสายเป็นพลาสติกแข็งครับ อันนี้มันเป็น พลาสติกแข็งแบบเป็นไม่ใช่พลาสติกไม่ใช่พลาสติกแข็งแบบ ท่อแล้วก็ ใส่ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมีตรงโฟมตรงเนี้ย มันผมไม่ชอบอย่างนั้นนะเพราะว่าเวลามันตรงนี้ขาดอะมันก็หาอะไรมาแปะยากซะด้วยดิผมชอบอย่างนี้ว่ามันคุมไวหัก มันคุมมันคุมหมดเลยอะครับมันคุมหมดเลยโอเคครับ ปิดก่อน แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับผมตรงนี้คือที่ลดเพิ่มเสียงนะครับผมนี่ตรงนี้นี่ ให้ให้ให้กล้องดูโอเคเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นวอลลุ่ม อ่าตรงนี้ก็จะเป็นที่เพิ่มลดเสียงเหมือนกันนะครับผม รูดๆอย่างนี้ แล้วก็นี่ครับผมสายปลั๊กเอ้ยเขาเรียกว่าสายจุกสายจุกเออสายจุก นะครับผมมันจะมีให้สองสายนะครับผมก็สายหูฟังกับสายไม้นะครับผม ไม่ใช่สายใหม่นะจ๊ะ ไวไวไว เมื่อกี้คอมดับโอเคแล้วก็ตอนที่ซื้อมาเขาจะให้จุกนี้นะครับจุกนี้ นี่จุกนี้ เอาไว้เผื่อเอาไว้ใส่กับสายพวกนี้นะครับ ผมมักผมผมทำไอ้สายเอาจุกสายสีเขียวหายอะ เป็นหนึ่งสายก่อนดิ ลำบากกูเหลือเกินโอเคครับ แล้วก็ส่วนตรงหูฟังนะครับผมมันจะขยับได้ตรงนี้อย่างนี้มันจะขยับได้ อ่านะครับผม ไม่รู้ว่าไมค์กูเปิดยังเนี่ย โอเคครับผม เดี๋ยวเห็นรอยตรงนี้นะครับรอยตรงนี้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  เนี่ยผมไม่รู้มันคืออะไรนะครับผมน่าจะเป็นพวกแบบใส่กับไอ้นี่ ใส่ล็อกล็อกไอ้นี่ล็อกล็อกล็อกไอ้ที่พับนะครับ โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมซึ่ง ประเดิมคลิปแรกก็ไม่รู้ว่าใครจะชอบอะครับผมถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมถ้าชอบมากกดแชร์ไปเบยถ้าไม่มีอะไร กดคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมนั้นส่วนนี้ก็บ๊ายบายนะครับอีเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายสวัสดีครับ เออลืม ตอนเดือนตุลาคมนี้มันมีงานหนึ่งเขาเรียกว่างานเอ่อ Thailand Game Show ใช่ไหม เออใช่ผมดูปฏิทินอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะไปวันที่สิบแปดหรือสิบเก้านะเพราะว่าวันที่สิบแปดนี่ชอพี่ชอเชฟแฟบ gamer เขาได้ขายหนังสือผมก็อยากจะได้เหมือนกันนะ ผมได้ของเออ ยังไงวะอ๋อนี่นี่นี่ ได้ของ แอล บี เค มาแล้วนะครับผมแล้วผมก็อ่านประมาณ สองสาม รอบ ก็โอเคครับผมผมคิดว่าพี่เขาผ่านอะไรมาเยอะนะแล้วก็อยากดูของแฟบ gamer ด้วยที่จริงอ่ะอยากได้ของไอ้คอร์สอ่ะแต่เพราะว่าผมไม่ได้สั่งซื้อมา แต่อยากก็เลยจะไปซื้อของชอเชฟเอานะครับผมนะ ก็ใครจะไปวันที่สิบแปดก็ ไปเจอกันได้ ไปเจอกันได้เลย ถ้าไม่มีใครทักผมอันนั้นผมก็ไม่แปลกครับ <laughs> ไม่แปลกเลยครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้จักผมอยู่แล้วครับผมนั่นก็วันนี้ก็สวัสดีครับ จริงๆแล้วสวัสดีครับ